สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีมีนค่ะ ลัคนามีน ก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษายนชาวธาตุน้ำทุกท่านสำหรับวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม หกสี่ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอเปิดในส่วนของพื้นดวงชะตากันก่อนนะ ในเดือนนี้พื้นดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจ มีบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจที่มีความชัดเจนนะคะ ลังเลใจไม่ได้นะคะ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ของการที่ไม่รู้จะเลือกข้างไหนดี ไม่รู้จะเลือกอะไรดีสำหรับชีวิตนะคะ มันเป็นบททดสอบหนึ่งสำหรับตัวเราเอง อย่างบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องตัดสินใจว่าเราจะทำงานแบบไหน จะทำอะไรดีนะคะ ตัดสินใจในเรื่องของการลงทุน ตัดสินใจในเรื่องของการงาน ดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่เป็นเกมวัดใจสำหรับชาวราศีมีนมากๆ บางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูกดดันนะ ในเดือนกรกฎาคมน่ะ ช่วงแรกมันอาจจะดูมีความรู้สึกหนักอกหนักใจสำหรับเราอยู่ แต่อาจารย์มองว่าต้นร้ายปลายดีนะคะ เพราะมองว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมันยังมีสิ่งดีๆรออยู่ บุญกุศลที่คุณทำจะหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าพลิกโอกาสพลิกสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ มีโอกาสความสำเร็จอย่างที่บอกว่าคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนทำงานอะไรนะ คุณจะแสดงความสามารถของคุณอย่างโดดเด่นมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อย่างไรก็ตาม คุณจะปรับตัวได้ดีพูดง่ายๆนะคะ ชาวราศีมีนนะ สำหรับในด้านการเงินกันบ้าง การเงินเรือนกระดุมพาทรัพย์สินเงินทอง ระวังนะคะ มีเกณฑ์จะเกี่ยวข้องในเรื่องกฎหมาย มีเกณฑ์จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำสัญญา หรือในเรื่องของคดีความ ดังนั้นในช่วงนี้การที่จะทำธุรกรรมทางด้านการเงิน นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังการโอนเงินนะคะ เช็คตรวจสอบให้ดีซะก่อน การเจรจาทางด้านการเงิน ดูในเรื่องของสัญญิงสัญญาให้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่าพูดปากเปล่านะคะ หรือการจะให้ใครหยิบยืมเงินอันนี้ต้องดูดีๆมากๆเลย หรือการเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ เพราะมีคำว่าระมัดระวังในเรื่องของตัวบทกฎหมาย หรือคดีความดังนั้นชาวราศีมีนรอบคอบเป็นพิเศษนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้สึกว่าเขาคาดหวังกับคุณมากเหลือเกิน คุณมีความรู้สึกว่าโอ้จะทำยังไงดีนะคะจะทำยังไงดีกับเดือนนี้สำหรับสถานการณ์การงาน ทำไมผู้ใหญ่เขามีความคาดหวังกับเราเยอะเหลือเกิน แล้วมันเกิดกับความ กดดันที่ตัวเราค่อนข้างเยอะแต่อย่างที่บอกว่าเรือนกัมมะนะคะ ด้วยความเก่งของคุณด้วยความที่คุณเป็นคนมีความสามารถแล้วก็ มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการปรับตัวสูงไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะคุณจะสามารถที่จะเห็นโอกาสในวิกฤตต่างๆได้และไม่ท้อง่ายๆดังนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นจุดแข็งสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สำหรับทางด้านของครอบครัวกันบ้างเดือนนี้จะเริ่มดีขึ้นสถานการณ์ครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วย จะเริ่มที่จะฟื้นตัวได้ดีจะเริ่มสุขภาพแข็งแรงขึ้น หรือถ้าใครนะคะที่มีปัญหาครอบครัวก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของมรดกที่ดินด้วยนะชาวราศีมีนบางคนนะคะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวบทกฎหมายการแบ่งปันมรดกที่ดินเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นที่ทางอาจจะเป็นเงินทองนะคะก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะอย่างที่บอกว่าอย่างไรก็ดีก็ทำให้ถูกต้องเอาไว้นะคะจะได้ไม่มีปัญหานะสำหรับลูกน้องบริวาร ปุตตะเจ้าเอ๋ยนะคะช่วงนี้พูดอะไรไม่ค่อยฟังนะคะมีความรู้สึกว่าเราบอกอย่างหนึ่งก็ทำอย่างหนึ่ง หรือที่เราพูดไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปนะคะใจเย็นๆค่ะนะคะใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าวางแผนให้เขาไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดนั่นแหละ นะคะดื้อหน่อย นะคะดื้อหน่อยแต่สุดท้ายก็ทำนะคะทำอยู่แต่ก็อาจจะต้องพูดปากเปียกปากแฉะนะคะหรืออาจจะต้อง จำจี้จำชัยหน่อยนะคะเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะในเดือนนี้ สำหรับเรือนอรินะคะเรือนอริความ ความที่คุณต้องระมัดระวังคือเอกสารอย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะเอกสารการทำสัญญาสัญญาธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะการโอนเงินการเซ็นค้ำประกันเงินการกู้ยืมเงินทุกอย่างต้องรอบคอบหรือมันเป็นคำว่าถูกต้อง นะคะถูกต้องตรวจสอบให้ดี นะหรือถ้าเป็นไปได้นะสำหรับสถานการณ์ทุกอย่าง ในเรื่องของการเจรจาทางด้านการเงินขอให้มีหลักฐานชัดเจนขอให้มีพยานขอให้มีเป็นลายลักษณ์อักษรที่มีความชัดเจนป้องกันความผิดพลาดเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องความรักเรือนปัตตานีนะคะช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะคุณอาจจะโฟกัสสถานการณ์การงานมากกว่า รักเนี่ยอาจารย์มองว่าสถานการณ์เนี้ยไม่ได้มีผลกระทบหรือทำให้คุณต้องหนักใจนะคะโรคภัยไข้เจ็บกันบ้างช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บคอนะคะพักผ่อนน้อยนอนน้อยหรือมีความรู้สึกว่า เดินทางค่อนข้างบ่อยมีความเพลีย นะคะหรือบางคนนะคะที่ ขับรถขับรานะคะช่วงนี้อย่าขับเร็วนะคะระมัดระวังทุกยวดยานพาหนะเลย ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะปลอดภัยเอาไว้ก่อนเป็นดีนะคะดูหน้าดูหลังมีสติทุกย่างก้าวนะคะ สำหรับสุภะ มีไพ่ของครูบาอาจารย์นะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือถ้าคุณติดขัดมีปัญหาใดๆก็ตามปรึกษาคนที่เขามีความสามารถมีประสบการณ์เป็นผู้รู้นะคะจะชี้แนะแนวทางความสำเร็จมาให้กรรมะอาจารย์พูดถึงไปแล้วเดือนนี้ ต้องมีความเด็ดขาดหน่อยนะคะอาจจะต้องจัดการทุกอย่างให้เคลียร์ให้จบนะคะอย่าลังเลใจอย่ายึกยักนะชาวราศีมีนสำหรับเรือนลาภาบางคนได้โชคลาภจากผู้ใหญ่มรดกตกทอดหรืออาจจะได้สืบทอดธุรกิจจากผู้ใหญ่นะคะหรือได้เงิน สนับสนุนในเรื่องของการลงทุนนะคะก็ถือว่าในเรื่องของโชคลาภโดดเด่นนะจริงๆแล้วนะคะมันพ่วงกับเรือนพันธุด้วยนะคะโชคลาภที่มาจากเงินทองโชคแบบฟลุกๆโชคแบบ มรดกตกทอดด้วยนะคะดังนั้นถือว่าเป็นการส่งเสริมในด้านการเงินที่ดีนะคะสำหรับเรือนวินาศนะยังเป็นคำว่าทุกอย่างมันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะดวงคุณเด่นนะคะ ดวงคุณเด่น เดือนนี้นะคะทำการสิ่งใดถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยการงานของคุณก็จะราบรื่นหรือผลงานของคุณก็จะมีความโดดเด่นนะคะดังนั้นเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองนะไพ่ใบสรุปนะคะมีคำแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ การคิดวางแผน ให้ดีนะคะอย่ารีบร้อนอย่าด่วนตัดสินใจนะ อาจารย์ขอเจาะลึกเพิ่มเติมสำหรับสถานการณ์การงานนะคะ การงานบางคนเริ่มงานใหม่บางคนเริ่มธุรกิจใหม่หรือบางคน เริ่มที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้นะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะใจเย็นๆนะบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าท้อแท้ใจนะคู่แข่งเยอะนะคะโดยเฉพาะคู่แข่งในเรื่องธุรกิจการค้าคู่แข่งในเรื่องการงานนะคู่แคนดิเดตนะคะ บางทีเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากแข่งกับใคร นะแต่ชาวราศีมีนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ชอบมีคนมาเปรียบเทียบคุณน่ะ นะคะมาเปรียบเทียบงานกับคุณมาเปรียบเทียบผลงานกับคุณอย่างที่บอกว่า อยู่ดีๆนะคะคุณก็โดนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้นะคะเนื่องด้วยคุณเป็นคนที่โดดเด่นเนื่องด้วยผลงานของคุณเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะดังนั้นเนี่ย เราถือว่าเราแข่งกับตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองดีกว่าเราไม่ต้องไปแข่งกับใครให้รู้สึกว่าเรากดดันนะคะทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์การงานเนี่ยจะมองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะในเดือนนี้ สิ่งที่คุณต้องกังวลใจอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรื่องลูกน้องบริวาร บางทีก็เจอลูกน้องบริวารไม่เชื่อฟังนะพูดอย่างทำอย่างหรือว่า ลูกน้องตีกันในด้านความคิดเห็นค่ะคุณต้องอาจจะต้อง ได้ลงมาตัดสินแก้ไขปัญหาให้กำราบให้หรืออาจจะต้องมาเคลียร์ให้นั่นเองนะคะสถานการณ์โดยรวมเนี่ยจะมองว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะด้านผลตอบแทนกันบ้างสถานการณ์ผลตอบแทนยังถือว่าได้รับผลตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะใครทำธุรกิจช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งเยอะดังนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณต้องพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของคุณงานของคุณให้มีความโดดเด่นนะคะเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าเพื่อที่จะดึงดูดในเรื่องของความสนใจจากลูกค้าลูกขายนะคะทำให้ ยอดขายของคุณเพิ่มขึ้นนะคะ มาดูต่อในสถานการณ์การเรียนกันบ้าง อาจารย์เปิดเพิ่มในส่วนของการเรียนนะเพราะมีนะคะ เอฟ ซี ช่อง The Sense Tarot บอกอาจารย์ดูเรื่องการเรียนเพิ่มเติมให้หน่อย นะคะ สำหรับสถานการณ์การเรียน ต้องเอาตัวรอดให้ดีนะคะเดือนนี้ต้องเอาตัวรอดให้ดีประคองสถานการณ์ให้ดีบางคนเจอสถานการณ์การเรียนออนไลน์นะคะดังนั้นเนี่ยความตั้งใจที่มาจากตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะความสามารถของคุณเนี่ยมีอยู่แล้วแหละเพราะคุณเป็นคนเก่ง มีความอดทนนะคะมีไหวพริบปฏิภาณต่างๆค่อนข้างดีคุณเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณเป็นที่รักของครูบาอาจารย์นะคะมีคนพร้อมสนับสนุนคุณอยู่เต็มที่เลยดังนั้นอาจารย์บอกว่าค่อยๆปรับตัวเข้ากับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงแบบยุค New Normal นะคะ มองว่าคุณเอาตัวรอดได้ในเรื่องการเรียนสอบผ่านไหมสอบผ่านแน่นอนนะคะอ่านทบทวนนะคะพยายามพัฒนาตัวเอง พยายามพัฒนาในเรื่องความรู้นะคะเพิ่มเติมความรู้อยู่เสมอซึ่งคุณทำได้ดีนะจะมองว่าอย่างนั้นนะคะ มาดูกันต่อในสถานการณ์การเงินกันเลยนะคะการเงินเป็นเช่นไร ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะคะ ลูกค้าเข้ามาเยอะ เริ่มมีชื่อเสียงนะคะสำหรับคนทำธุรกิจใครที่ทำธุรกิจใหม่ก็จะเริ่มมีลูกค้าติดนะคะเริ่มมีคนมาอุดหนุนเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วสำหรับคนที่ทำธุรกิจมายาวนานฟื้นตัวได้เดือนนี้นะคะแต่ช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการเจรจาทางด้านการเงินหน่อยบางคนอาจจะมีการติดต่อลูกค้ามากขึ้นหรือมีการตกลงเจรจาในเรื่องการลงทุนตกลงเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นั่นแหละนะคะที่อาจารย์เตือนเอาไว้ในเรื่องของเรือนกระดุมพระนะคะดูในส่วนของความถูกต้องของข้อมูลเอกสารหรือตัวบทกฎหมายหรือระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาให้ดีนะคะดูให้ดีว่าเขามาแบบไหนนะคะไว้ใจได้หรือเปล่าตุกติกไหม นะคะทำงานกับเรา work ไหมนะคะอย่างที่บอกว่าบางทีนะการที่จะทำธุรกิจกับใครที่จะ work เนี่ย ดวงก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งเสริมกันนะคะถ้าดวงสมพงกันก็หนุนนำทำให้ดวงชะตานะคะทำการค้าก็จะสนับสนุน support กันไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเดือนนี้อาจารย์มองว่าคุณจะมีโอกาสทางด้านการเงินมาแบบฟลุกๆเลยนะคะหรือบางทีก็จะมีเงินเข้ามาแบบว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของเรานะสถานการณ์การเงินเนี่ยอาจารย์มองว่าดีเยี่ยมนะคะมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาดีนะคะบางคนได้ในเรื่องของมรดกตกทอดหรือสืบทอดธุรกิจจากนะคะรุ่นสู่รุ่นจากบุปการีคุณพ่อคุณแม่นะคะหรืออาจจะได้รับตำแหน่งงานที่โดดเด่นขึ้นทำให้สถานการณ์การเงินของคุณดีขึ้นนะคะ มาดูกันต่อในโหมดความรักความรักคนโสด ช่วงแรกมีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาแบบไหน เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับเราไหมหรือเข้ามาเพื่อให้เราช่วยเหลือในเรื่องการงานการเงินไหมดูไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่บอกเลยคนโสดชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นคนมีคู่ เพราะว่าคุณจะเจอคนที่ ตอนแรกอาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นพ่อแง่แม่งอนไม่ถูกใจไม่ชอบไม่โอเค คุยกันดูแล้วมีความรู้สึกว่าเออคลิกนะ ดูโอเคนะ นะดูใช่นะเขามีความจริงใจต่อคุณน่ะแล้วเขาแสดงความ รักที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณรับรู้ได้ว่าเขาอยากไปต่อมากๆเลยอยากพัฒนาความสัมพันธ์แสดงออกชัดเจน นะอาจารย์มองว่าเขาค่อนข้างเอาใจคุณเยอะนะคะอาจจะช่วงแรกที่เข้ามาเพราะอยากที่จะทำให้คุณสนใจอยากที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเขามีตัวตนนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาพยายามเข้าหาคุณนั่นแหละอาจารย์มองว่ามีโอกาสสูงนะคะที่จะเจอคนถูกใจใช่เลยนะคะอาจารย์ก็แสดงความยินดีด้วยกับคนโสดนะ สำหรับคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ โอ้ เจอบทหนักสำหรับในเรื่องความรัก นะคะ ปัญหามันค่อนข้างหนักจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาเก่าๆซ้ำๆเดิมๆนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆเจ็บด้วยเรื่องเดิมๆนะคะ เดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันรุนแรง ถึงขั้นเลิกรากันไปถึงขั้นได้ต้อง เสียอกเสียใจผิดหวังในด้านความรัก นะคะอย่างที่บอกว่าเจ็บหน่อยนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะ move on ได้เพราะมันเป็นคำว่าคุณจะมีโอกาสดีๆรอคุณอยู่คุณจะมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มความรักให้กับคุณนะคะเสียไปแต่จะได้ใหม่นะคะได้ใหม่ที่มีความดีมากยิ่งขึ้นที่ใช่มากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ มีสิ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลจิตดลใจให้เขาออกไปจากชีวิตนะคะมันเป็นธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาตินะคะถ้าคนไหนที่ไม่ใช่ก็จะถูกพลังงานบางอย่างนะคะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาดวงของเรานะคะก็จะผลักคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเรานะคะคนไหนที่ใช่ก็จะหนุนนำทำให้ความรักดำเนินต่อไปได้นะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาในเรื่องความรักเลยอย่านอยนะคะอันนี้เป็นการดูดวงเป็นในส่วนของภาพรวมนะคะถ้าคุณรักกันดีอยู่แล้วก็ดูแลเติมเต็มความหวานซึ่งกันและกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังระหองระแหงกันกำลังเครียดกำลังมีความรู้สึกว่าต้องตัดสินใจอย่างที่บอกว่าตนุภพเนี่ยกำลังอยู่ในเกณฑ์ของการที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะ ตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณนั่นแหละนะคะว่าคุณจะเอายังไงนะจะเป็นกำลังใจให้ทุกการตัดสินใจของคุณเลยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะสถานการณ์ความรักจะเป็นเช่นไร คุณค่อนข้างใจเย็น นะคะมีความใจเย็นไม่ว่าจะเจอบททดสอบเข้ามาค่อนข้างเยอะในสถานการณ์ที่ผ่านมาคุณใจเย็นคุณวางแผนดีคุณมีคู่ชีวิตที่ดีอาจจะมีงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันช่วงนี้สถานการณ์ครอบครัวดีขึ้นนะโดยเฉพาะสถานการณ์การเงินบางคนได้โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบฟลุกๆนะคะบางคนมีโชคลาภนะคะมาจากคู่รักคู่ครองนะคะบางคนนะคะมีโอกาสของความสำเร็จนะคะในชีวิตจากการงาน ได้การงานที่ดีมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นหรือสำหรับบางครอบครัวนะคะจะมีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์มีบุตรสืบสกุลนะอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะเป็นคำว่าข่าวมงคลเข้ามาในครอบครัวนะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติม สำหรับชาวราศีมีนนะคะด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ คำแนะนำใดบ้างในเดือนนี้เป็นคำว่าใจเย็นๆนะโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะให้มีความตั้งใจถึงแม้ว่าในเดือนนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าความกดดันความเครียดเข้ามาหน่อยแต่อาจารย์มองว่าคุณโฟกัส ที่เป้าหมายที่มีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะระวังในเรื่องตัวบทกฎหมายความถูกต้องอย่างที่บอกว่า บางทีนะการทำสัญญาสัญญาการเจรจาใดๆก็ตามก็ให้ต้องดูอย่างละเอียดนะคะอย่าไว้ใจคนอย่าเชื่อใจคนง่ายจนเกินไปนะคะอย่าเห็นแก่ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนนะการเงินไม่เข้าใครออกใครนะคะแล้วก็เดือนนี้สำหรับใครที่ขับรถเร็วนะต้องระมัดระวังนะคะในในด้านของการขับรถขับรายวดยานพาหนะนะคะ สำหรับคำพูดคำจาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัวนี่แหละนะคะ รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้ดีกว่าชังกันนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ความรักมันอาจจะดูอึดอัดไปบ้างนะคะ บางคู่ก็ยูเทิร์นไปหากันนะคะ กลับไปคืนดีกัน บางคู่ก็ปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ บางคู่ก็อยากประคองสถานการณ์นี้ต่อนะคะ มันเป็นคำว่าชั่งใจตัวเองนะคะ ชั่งใจดูว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่จริงๆแล้วนะอาจารย์มองว่าคุณ มีพลังพอที่จะ move on ได้ ถ้าใครรู้สึกไม่ไหว อย่าหลอกตัวเองว่าไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ต้อง ยอมรับความเป็นจริงแล้ว move on ไปต่อนะคะ สำหรับคนที่ยังมีความรู้สึกว่าเรายังรักกันก็กลับมาจับมือกันให้แน่นๆนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวราศีมีนอย่างไรบ้างนะคะ ขอด้านการงานนะคะ เป็นคำว่า love ค่ะ เดือนนี้นะ อย่างน้อยคุณก็จะมีคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ ให้กำลังใจนะคะ คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ สำหรับการเงิน leadership นะ ความเป็นผู้นำ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำทุกอย่างเลย โดยเฉพาะทางด้านการเงินนะคะ ต้องคิดต้องวางแผนให้ดีนะคะ บางคนได้โชคลาภมาแบบมรดกตกทอดนะคะ มีคำว่าการเงินเข้ามาดี แต่ก็ต้องระระมัดระวังในเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะ ความรักความรักใจเย็นๆนะ สำหรับบางคู่นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าอืมมันสุดจะทนละจ้ามันเกินจะทนละ จะเอายังไงดีกับชีวิตใจเย็นๆ แล้วก็ ให้หัวใจตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ สำหรับในเรื่องของโชคลาภนะคะ เป็นคำว่า completion นะบอกเลยว่านะคะ เดือนนี้โชคลาภโดดเด่นมากนะคะ การเงินโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีมีนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะอาจารย์แนะนำพระคาถาบูชาพระศรีวลี พระคาถาเงินล้านสวดเสริมสิริมงคลสำหรับตัวคุณนะคะ จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องการเงินให้ประสบความสำเร็จ การทำบุญในเดือนนี้นะคะอาจารย์แนะนำการทำบุญการสร้างพระ นะคะ ดวงกำลังดีก็จะได้มีบุญวาสนานะคะ หรือจะเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญนะคะการสร้างอาจจะเป็นการสร้างพระอุโบสถนะคะ ร่วมสร้างพระอุโบสถ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกว่าบริจาคอิฐหินปูนทรายแสงสว่างนะคะ อาจจะเป็นหลอดไฟธูปเทียนแบบนี้ก็ได้ ส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ส่งเสริมในเรื่องของผลงานของคุณให้มีความโดดเด่น แล้วอย่าลืมทำทานค่ะ อย่างเช่น มูลนิธิคนยากไร้นะคะ มูลนิธิเด็กอ่อน หรืออาจจะทำทานกับผู้ด้อยโอกาส อานิสงส์นี้นะจะส่งเสริมทำให้ทำให้ในเรื่องของบริวารของคุณดีขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บริวารของคุณเนี่ยไม่ค่อยโอเค ดังนั้นแก้ตรงนี้นิดนึงเราจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับบางคู่ที่ทะเลาะกันบ่อยๆ ในเรื่องความรักก็ขอให้ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน หมั่นชวนกันทำบุญนะคะ เติมเต็มในเรื่องของสิริมงคล คู่ไหนที่มีบุญหนุนนำก็จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวราศีมีนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์ขึ้นให้ข้างล่างคลิปได้เลย อาจารย์ยินดีที่จะดูดวงให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ